อาเซียน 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 อาเซียนมีสิบประเทศ เวียดนาม ไทย ลาว พม่า กัมพูชา ฟิลิปปินส์ บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย
มีกี่ประเทศคะ
มีสิบประเทศค่ะ
อ่าค่ะงั้นเดี๋ยวอิ่มอุ่นรู้จักธงของแต่ละประเทศไหมคะ
รู้จักค่ะ
ไหนมาดูสิคะ อันนี้ธงประเทศอะไรคะ
ประเทศไทยค่ะ
อ่า เก่งมากแล้วนี่นะคะ
อืม พม่า
พม่านี่นะคะ
ลาว
นี่นะคะ
สิงคโปร์
อ่านี่นะคะ
มาเลเซีย
อ่า แล้วนี่นะคะ
ฟิลิปปินส์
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 อ่าแล้วนี่นะคะ
บรูไน
นี่นะคะ
อินโดนีเซีย
อันนี้นะคะ
กัมพูชา
แล้วนี่นะคะ
เวียดนาม
โอ้กัมพูชามีรูปอะไรอยู่ด้วย
อืม
เป็นอะไรนะ
เป็น
ที่หนูบอกแม่อะ จำได้เปล่า
จำได้ปราสาทหิน
อ้าเก่งมากๆเลยนะ หนูเรียนรู้เรื่องอาเซียนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาเซียนอะไรนะ
อาเซียนเพื่อนรัก
อ่ามองกล้องหน่อยเก่งมากเลยค่ะจำได้เก่งกว่าพี่เด็กอนุบาลสองอีกนะวันนั้นนะใช่ไหม
ดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เก่ง